นี่นะ ปื๊ดช่อเดียวเด้นะ มันออกนะเบิ่ง ปื๊ด โอ้ มันสะเดาธรรมดามันยังอันนั้นเลย แต่ว่านี่มัน เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง มันบ่ธรรมดา โอ้ มดแดงกับพ่อมดแดง ถ้ามันเก็บพุ่นแล้วมีอีกสองต้นสามต้นพุ่นละนะครับ พี่น้องเด้อ เนี่ย คักอีหลี ป๊าด สวัสดีครับ สวัสดีกันยามแลงๆเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮากะนะครับ อยู่สวนเกษตรเฮายามแลงๆนะครับพี่น้องเด้อ ว่าสิมาหานะครับ ผักกะเดานะครับเด้อ โอ้ย เบิ่งหญ้านี่นะพี่น้อง ขึ้นคักขึ้นแน่ นี่ โอ้ ต้นไม้กำลังงามแฮงครับ เบิ่ง พุ้นนะ ต้นยางนา พะยูง นี่ครับ มาหาเก็บผักกะเดาเด้อครับเด้อ พุ้นนะ เต็มเลย ผักกะเดาเฮา นี่ เบิ่งเอาโลด ดอกตุ้มๆ พอดีเลยพี่น้องเด้อ เก็บฝากพี่ฝากน้องเฮา นี่ คักคัก พุ้นอีกต้นหนึ่งพี่น้อง ละที่ได้เอาเบิดนะครับ มันหลายบาทอยู่ เทิงหมู่ต้น อีกหมู่หนึ่งกะพุ้น บานเต็มอยู่ เสียดายครับ กินบ่ทัน พุ้น เห็นบ่ครับ ดอกเขียวขาว มันขาวๆ แล้วมันหยังครับ ดอกผักกะเดาเด้อครับ ที่มันบานนะครับ มันช่อใหญ่นะครับ ใหญ่อีหลี เป็นตาปลูกทิ้งไว้นะครับ กะเดาหมู่นี้ มันออกก่อนเขานะครับ เบิ่งเอา ก็มีอยู่ คิวนี่รู้สึกว่าประมาณสามต้นได้นะครับเด้อ ตรงนี้นะครับ นะ มึงพี่น้อง นี่เห็นบ่ สะเดานะครับ พันธุ์ผ่องสีนะครับ สีผ่องหรือผ่องสีพี่น้อง ผมก็ลืม นี่ เดี๋ยว มันเป็นช่อที่ว่ามันใหญ่ แล้วมันงามมากนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ สุดยอดอีหลี เบิ่งเอาโลด กำลังสิพวมบาน เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง เป็นทุกส่วน เป็นทุกยอดครับ เบิ่ง เป็นทุกส่วน เป็นทุกยอด แล้วก็เป็น เบิ่ง นี่ อันนี้มีแต่ดอกเลยนะครับ อ้อยต้อย เฮาสิหักเอานะครับเด้อ นี่ละ สะเดา นี่ครับ มาลงมือเก็บกันเลยนะครับเด้อ หักเลยนะครับเด้อ นี่ ดอกสวยๆ ยอดงามๆ นี่ กำลังพรมบานก็มีนะครับเด้อ เพีย เปาะโลด มื้อเช้าก็ได้แล้วนะครับเด้อ กะต่าหนึ่ง มื้อนี่แหละ นี่ก็มาเอาอีกจักกะต่าหนึ่งนะครับเด้อ เนี่ย เอาดีๆ นี่ ได้หลายร้อยนะครับ เอาดีๆ เพีย สะเดาทั้งนั้นนะครับ เอ้ย เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หักเอาเบิดนี่ จ้ะ เบิ่ง บ่คราวเดียว สิเต็มกะต่าแล้ว เดี๋ยวไปนะครับ แต่งแล้วก็เฮาก็มัดขายก็ได้นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ หลายแฮง สิบ่เอาถุงปุ๋ยมาใส่พุ่นบ่นี่ เก็บสะเดานะครับ นี่เบิ่งอันนี้แฮงคัก นี่พี่น้องเบิ่ง ง่าเดียวนะครับ เบิ่ง แต่บ่มีใบเลยนะครับตัวนี้ เบิ่ง เป็นตาอยากได้พันธุ์มันคือหยังนี่ครับ ถ้าปลูกจัก 100 ต้นนี่พี่น้องเด้อ พี่น้องที่ได้ขายก่อนหมู่นะครับ ที่ได้สร้างรายได้นี่เป็นมื้อละเป็นพันเลยนะครับตัวนี้ สะเดาพันธุ์ไหน ยังก็ขาวผ่องเลย เพียคราวเดียวนะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด อันแค่ว่ามันต้น เก็บบ่กี่ต้นนะครับเด้อนี่ พุ้นน่ะ ไปปลายยังนะเดียวได้ เยอะมากนะครับ จ้ะ แป๊บเดียว แล้วก็ติดกล่องเอาข้างบนนะครับเด้อ หมู่ใดที่หลายๆ เฮายังไว้แต่กิน กินเอง นี่ นี่พี่น้อง เต็มกระตาแล้ว นี่นะครับ นี่ก็เตรียมดินไว้นะครับ บ่ทันได้เอาบักถั่วมาปลูกอยู่ อีกหมู่หนึ่ง มันหลายต้นอยู่นะครับเด้อ หมู่นี้ก็บานแล้ว เฮ้ย มดแดงนะ เจ้า ปื๊ด เบิ่งช่อนั่นนะ โอ้ ลิงขึ้นเนี่ยนอนแต่ว่าลิงไง โอ้ นะครับ ขึ้นฮานเลย ปื๊ด เบิ่งอยู่ในนะ พี่น้องเบิ่ง ได้หลายร้อยอยู่นี่ ได้หลายร้อยอยู่ครับ เดี๋ยวไปเอาต้นนั้นอีกครับพี่น้อง มันทันได้เบิดดี อันนั้นต้นน้อยมันนะครับเด้อ โอ้ นี่ไปเอาต้นนั้นอีกนะครับ ถ้าอ่อนแฮงแซ่บพร้อมนะครับ รสชาติอร่อย จ้ะ เห็นบ่ นี่หมู่นี่จังสิเอาลงได้พี่น้องมึง มีแต่ดอกผักกะเดานะครับ ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง นะ นี่นะเบิ่ง ปื๊ด มันดอกนะ ผักกะเดาอีหยังมันดอก ปื๊ด เบิ่ง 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 ลักษณะดอกของเขามันเป็น มันบ่แม่นว่าเป็นอันนั้นนี่พี่น้อง มันเป็นพืชเลยนะครับ เบิ่งนี่นะ มันเป็นดอก เนี่ยผักกะเดาหยังคือดอกจังซี่ ขึ้นนำอันนี้โลดพี่น้องเบิ่ง นี่นะ ปื๊ด ช่อเดียวเด้นะ มันออกนะเบิ่ง ป๊าด โอ้ มันสะเดาธรรมดามันยังอันนั้นเด้ แต่ว่าอันนี้มัน เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง มันบ่ธรรมดา โอ้ มดแดงกับพ่อมดแดง ถ้ามันเก็บพุ้นแล้วมีอีกสองต้นสามต้นพุ้นละนะครับ พี่น้องเด้อ เนี่ย คักอีหลี ป๊าด เบิ่งนะ เป็นพุ่มเป็นงูน เบิ่ง ถ้ามีจัก 100 ต้นนี่ ไผว่านี่ โอ้ย พี่น้องเด้อ เดี๋ยวกะละมังมาใส่ เราไปลิในบ้านต่อนะครับ นี่ อันนี้ฟันเอาตรงนี้เลยนี่ ฟันเอาไปเลยนี่ เอาเป็นทั้งยวงไปเลยนะครับ อันนี้ก็เต็มกะต่าแล้ว อันนี้ก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปให้ผู้เฒ่าลินะครับ แต่ว่าก็เหลืออีกต้นนั่นอีก เดี๋ยวมื้อหลังต้องเอาอีก เอามื้อละน้อย มดแดงมันหลาย เพีย ปื๊ด สะออน สะออนอีหลีพี่น้อง อันนี้ดอกมันทันได้ร่วงนะครับเด้อนี่ มันก็ยังกินแซ่บคือเก่านะครับ นี่ นี่ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง สุดยอด สะเดานะครับ ทวาย สีผ่อง ผ่องสี นะ ดอกสวยๆ มดแดงก็หลาย เอามาปล่อยว่าถ้ากินไข่ว่าซั่น มันเอามาก้อยแต่ของตัวนี้ ปื๊ด เบิ่งนี่นะ เบิ่ง พี่น้อง ปีหน้าออกใหม่คือเก่าเด้อครับ ที่เขาตัดนั่น บ่ต้องกังวลนะครับ เสี่ยวเข้าบ้านนะครับ ผู้เฒ่าไปมัดขายเด้อครับเด้อ ให้แม่มีเงินใช้ ผู้เฒ่าได้ใช้เงินนะครับ บ่คู่ฮอดกันนะครับนี่ เอามื้อละน้อย บ่เอาหลาย เอามื้อละส่ำนี้แหละ นี่ สะเดาเฮา อันนี้ก็ยังใส่ได้เขาครับ ลวกแล้วก็แซ่บคือเก่า เบิ่ง มันดอกไม้สวยๆ เลยนะครับ สะเดาที่มันบานกินไม่ทัน อันนี้แค่เป็นบางส่วนนะครับเด้อ มันยังมีอีกนะครับ เนี่ย เนี่ย นี่กำลังบานเนี่ยครับ นี่ นี่อีกจักหน้อยก็ได้อีกแล้วครับ ต้นนี้ มันแต่ละต้น ต้นแรกที่มันเป็นคือต้นอยู่หน้าบ้านผมนะครับ อันนั้นก็กินจนบานแล้วครับ ก็เลยว่าหมู่งามันน้อยๆ แหน่งๆ กำลังบานก็มี แล้วหมู่นี้ก็ลดหลั่นกันมานะครับ นี่ โอ้ ผักกะเดาเฮา ปุ่นหมู่นั้นก็เหลืออีกนะครับ ต้องเอาบันไดมานำนะครับ ต้องมีบันได นี่ผมสอนตั้งงานนี่แหละนี่ครับ เนี่ยแบบนี้ทั้งนั้นนะครับนี่ ซุ้มใดอยู่สูงๆ ครับ มีแต่แบบนี้เลยนะครับนี่ นี่ ต้องเอา โอ้ มันมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเอาแนวมาหมิ่นบ่ พุ่นนะ สุดยอด อันนี้ก็ที่ผมไปหักว่าหั่นต้นนี้ครับนี่ อันนี้พอดีเลยนะครับ บ่ทันได้บาน ต้นน้อยๆ ว่าหั่นที่ผมยื้อเอานะครับนี่ นี่ สะเดาเฮา สะเดา บ่ต้องฉีดหยังมันแหละ มันออกของมันเอง ของ ถ้าสะออนว่าไงพี่น้อง สะออนอีหลี เอ้ย เบิ่ง โอ้ย มดแดงไหม นี่ครับ นั่นแหละพี่น้อง เฮา มื้อหลังสิพาพี่น้องเฮามาเก็บอีกนะครับ นี่ ได้พามาเก็บอีกจัก เนี่ย มื้อสองมื้อสิพามาเก็บอีก
ลาก ลาก ลากออกจากฮังมดแดงเนี่ยแหละค่ะ
มดแดงหลายติ เดี๋ยวจะเอาเข้าไปในบ้านนะครับเด้อ สะเดาก็สิได้เป็นร้อยพอแล้วนี่ มัดละ 20 บาท 20 บาทนะครับ นี่ แต่ปุ่มนี่ก็พอแฮงแล้วนี่ ปุ่มนี่ สะเดา โอ้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังค่อยเบิ่งอีกนะครับเด้อ ผมสิเก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกสำหรับสะเดานะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ผู้เฒ่าให้แม่แต่งอยู่ในบ้านก่อนเด้อนะครับผม